ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะ พามาดูวิธีการขุดหน่อกล้วยนะครับ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ เป็นกล้วยหอมทองที่ ผมเพิ่งเก็บต้น แม่พันธุ์เข้าไปเพิ่งเก็บเครือออกไปนะครับในวันนี้เราจะมาขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งจะเอาหน่อนี้หน่อนี้ หน่อนั้นนะครับ เอาไปขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขุดครับนะครับ ก็ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปุ๋ยนะครับ ผมก็พยายามลงปุ๋ยนะครับ ลงปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ผมจะเอาหน่อนี้นะครับ ขยายออกนะครับ ขยายหน่อนี้ออกนะครับ ได้หลายหน่อเลยนะครับ ได้หลายหน่อหนึ่งสองสาม สี่นะครับ ได้สี่ห้าหน่อนะครับ เดี๋ยวจะเอาหน่อหน่อนี้ก่อนนะครับ เอาหน่อนี้ให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่าวิธีการนะครับ แล้วก็ ดูดูต้นขั้วเขาเลยนะครับ ดูต้นเขาว่าหน่อเขาจะอยู่ประมาณไหนก็สับไปเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นลักษณะหน่อที่เราขุดออกมานะครับ แล้วก็ นี่ก็ถือว่าต้น กำลังงามนะครับกำลังงาม พอขุดมาแล้วนะครับ ตัดยอดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ครับตัดเลยนะครับ ตัดออกเลย เสร็จแล้วนะครับรากตรงนี้ตัดออกนะครับ ตัดออก นะครับ นะครับ ก็เอาตัวนี้ไปปลูกได้เลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าต้องตัดรากเขาออกนะครับ เพราะว่า รากของเขาถ้าเขามีรากอยู่นะครับเขาก็จะ เวลาเราไปปลูกเขาก็จะเน่านะครับ ตัวไหนที่เราเฉือนออก ไม่ดีก็พยายามเฉือนออกให้หมดนะครับ นะครับก็สามารถที่จะ ไปปลูก รดน้ำทุกวันนะครับปลูกช่วงแรกก็ขอให้รดน้ำทุกวัน แล้วก็จะเห็นผลนะครับไม่ประมาณหกเดือนก็จะได้กล้วย หอมทองนะครับต่อเพื่อที่จะ ส่งตลาดได้นะครับ อย่างต้นนี้ที่ผมขายไปนะครับ <coughs> ได้อยู่ประมาณเจ็ดหวีนะครับเจ็ดหวีเจ็ดหวีใหญ่ๆนะครับ เวลาไปขายก็ หวีละหกสิบนะครับ ก็ได้หลายตังค์อยู่นะครับก็ปลูกไว้มีพื้นที่ปลูกไว้ถ้าเกิดว่า มีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะ เอาไปปลูกเพื่อสร้างรายได้หลักนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่า ปลูกกล้วยนี้ ผลผลิตของเขา ยังไงก็เกิดนะครับขอให้ดูแลเขาหน่อยนะครับแล้วก็ท่านที่เอามะพร้าวไปปลูกนะครับก็ขณะที่มะพร้าวของเรายังไม่โตมากอีกห้าปีหกปีเนี่ยมะพร้าวเราได้ผลเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้จากกล้วยอยู่ห้าปีหกปีเช่นเดียวกันนะครับก็ลอง เป็นแนวทางหรือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ท่านจะ สร้างรายได้จากกล้วยหอมทองนะครับ เพราะว่ากล้วยหอมทองนี่เป็นที่นิยมของตลาดมากก็อยากจะให้ลองปลูกในรูปแบบของอินทรีย์นะครับไม่ไม่เล่นเคมีนะครับไม่เล่นเคมีก็ อันนี้ก็จะเอาไปปลูกที่สวนท้ายบ้านนะครับก็ ฝากนะครับวิธีการที่ท่านจะเอากล้วยไปปลูกก็ไม่ไม่ต้องลองก้นหลุมนะครับไม่ต้องลองก็ได้หรือว่าท่านจะไปใช้สูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ สำหรับผมที่ปลูกนี่ก็คือขุดดินธรรมดาก็ กว้างสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซนลึกก็ประมาณเท่าหน่อกล้วยเท่านี้นะครับสักคืบหนึ่งนะครับลึกหมายถึงว่าเราขุดดินเยอะๆหน่อยแต่ว่าเอาดินกลบลงไปที่มันร่วนนะครับก็ถมๆเข้าไปให้ให้ฝังอยู่ประมาณนี้นะครับให้ฝังอยู่ประมาณนี้ แล้วกล้วยเขาก็จะ สามสี่ วันได้ได้รับความชื้นเขาแตกรากใหม่นะครับก็จะสามารถ สร้างผลผลิตได้อย่างงดงามต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณท่าน เอฟ ซี ขอบคุณทุกๆท่านนะครับก็ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะครับ มีอะไรเราก็แบบมาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ